โรงเรียนวัดโป่งตามุขเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่เศษสองส่วนหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คนมีนักเรียนจำนวน หกร้อยแปด คน ภายใต้การดำเนินงานของนางสาวชัญญาโพธิอนันต์กิจผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งตามุข และนายวรรณศักดิ์เบ้าภาระ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งตามุข
สภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนวัดโป่งตามุข เป็นชุมชนอุตสาหกรรมนักเรียนบางส่วนย้ายถิ่นฐานมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง จากการรายงานการออกเยี่ยมบ้านพบว่าผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งไม่มีเวลาให้กับนักเรียนเท่าที่ควรส่งผลให้นักเรียนให้ความสนใจกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการชักนำไปสู่การยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนวัดโป่งตามุขจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้และหาทางป้องกัน และแก้ปัญหาโดยผ่านกิจกรรมต่างๆภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดให้แก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่องเพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนวัดโป่งตามุขได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้นักเรียนได้รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงานได้แก่ฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนและฝ่ายกิจกรรม
การเรียนจะปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียนการบ้านโครงงานการส่งงานหรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในห้องเรียนรวมไปถึงทรัพย์สินภายในห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนปฏิบัติหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ ฝ่ายกิจกรรมปฏิบัติหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมเสี่ยง
โรงเรียนวัดโป่งตามุข ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติระดับโรงเรียนอีกทั้งได้ดำเนินการยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขซึ่งประกอบไปด้วยห้ามาตรการดังนี้
มาตรการที่หนึ่งด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดโป่งตามุข ได้ดำเนินการตามมาตรการโดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมกีฬาสีภายในโครงการคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักวิธีป้องกันภัย และห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหาโรงเรียนวัดโป่งตามุข ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ด้วยระบบคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ด้วยระบบ เอส ดี คิว และมีการดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน พร้อมทั้งรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบทั้งสองภาคเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการที่ สาม ด้านการรักษาโรงเรียนวัดโป่งตามุข มีการวางแผนเป็นไปตามขั้นตอนดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งหากพบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ให้ดำเนินการทำจิตบำบัด เป็นอันดับแรก หากเกินขีดความสามารถให้ประสานส่งต่อให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอีกทั้งโรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษาเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์สภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ซึ่งโรงเรียนวัดโป่งตามุขเป็นสถานศึกษาสีขาวที่ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวังสถานศึกษาดำเนินการจัดให้มีนักเรียนแกนนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาเพื่อเฝ้าระวังไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดจัดระเบียบพื้นที่เสี่ยง และมีการขจัดปัจจัยเสี่ยงพื้นที่อับโดยจัดสภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่ให้เอื้อต่อการไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกิจกรรมที่ดำเนินงานโครงการตำรวจประสานโรงเรียนครูแดงกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมตู้เสมารักษ์และการประสานงานกับผู้นำหน่วยงานในท้องถิ่น และหน่วยงานที่รับผิดชอบการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจากกิจกรรมที่ได้ดำเนินการส่งผล ให้นักเรียนมีวิธีป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนวัดโป่งตามุขได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู จากเดิม สาม โรงเรียนคือโรงเรียนวัดบ้านไร่โรงเรียนอนุบาลพานทองวัดหนองกระทุ่ม โรงเรียนวัดหนองกาน้ำและได้ทำ เอ็ม โอ ยู เพิ่มอีกหนึ่งโรงเรียนคือโรงเรียนวัดพานทองเพื่อกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด
โรงเรียนวัดโป่งตามุขมีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในแนวคิดโรงเรียนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดไม่ใกล้ชิดอบายมุขโดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงานทีมโมเดลเคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียนเพื่อใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจด้วยการขับเคลื่อนการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวอย่างเป็นระบบทำให้โรงเรียนวัดโป่งตามุขเป็นสถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์